สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆคน แล้วก็ป้าๆน้าๆอาๆทุกๆคนด้วยนะครับผม หลายคนกำลังประสบปัญหาการเด้ง MINI A เด้งเขียว หรือแม้กระทั่งเด้งออกจากเกมแลนออนไลน์ ถูกต้องไหมครับผมตามหน้าจอที่ผมลงอยู่ณขณะตอนนี้เลย หลายคนอาจจะกำลังเจอประสบพบปัญหาดังกล่าวนะครับผมซึ่งเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยยังแก้ไม่ตกนะครับ ซึ่งวันนี้ Aphroditez Gaming นะครับผมมีวิธีการดีๆครับมาแนะนำเกี่ยวกับการแก้ปัญหา ถึงแม้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ช่วยเหลือได้เยอะเลย เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอค่ารับชมคนละ หนึ่ง Subscribe หนึ่ง หัวใจ หนึ่ง กดไลค์ หนึ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับผม วิธีการเบื้องต้นนะครับผมเวลาที่เราเจอ การเด้ง MINI A หรือว่าเด้งเขียวนะครับผม ตัวเนี้ยนะครับอย่างแรกเลยนะ มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่ได้ทำการปิดแอนตี้ไวรัสนะครับผม เพื่อนๆก็ง่ายๆเลยนะครับผมอย่างแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Windows ของผมคือ Windows สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ Windows สิบเอ็ด อยู่เนี่ยก็ประยุกต์เอาละกันนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยก็ไปที่ ตัวนี้ครับ Windows Security นะครับผม แล้วก็กด Virus and Threat Protection นะครับ ทำการปิดให้หมดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น Virus Threat Protection Setting ตัวนี้ นี่ Real Time Protection ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดให้หมดเลย ปิดให้หมดเลยนะครับผม ที่ต้องปิดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากว่าตัวเกม แลน เนี่ย มันเป็นตัวเกมเก่า เวลาที่ตัวโปรแกรมสแกนไวรัสสมัยใหม่เนี่ยมันตรวจพบเจอ มันลบทิ้งทันทีเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมองว่าเป็นของเก่า <laughs> มันก็เลยลบทิ้งนะครับผม พอเราทำการลบเรียบร้อยแล้วแล้วใช่ไหมครับผม หมายถึงว่าทำการปิดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้คือวิธีการปิดแอนตี้ไวรัสเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เราสามารถปิดได้คือตัว Firewall ครับ Firewall นี่ก็ปิดได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ทำการ กดที่ Firewall and Network Protection นะครับ ตึ๊บ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นคำว่า Firewall is on นะครับผม แต่ตอนนี้ผมปิดละ เปลี่ยนให้เป็น off เพื่อนๆก็กดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้ง ให้มันกลายเป็น off แค่นั้นเอง เรียบร้อย นี่คือการปิดตัวที่สอง คือปิด Firewall นั่นเองนะครับ ปิดแค่สองตัวนี้ก็พอ เรียบร้อยละ นะครับผม อันนี้คือวิธีการปิดสแกนไวรัสเบื้องต้นนะเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนที่เราจะโหลดตัวเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมแลนออนไลน์หรือเกมอะไรก็ตามที่เป็น private server เนี่ย หรือว่าเซิร์ฟเถื่อน Aphrodite แนะนำนะครับ ให้ทำการปิดสองตัวนี้ก่อนให้เรียบร้อยทุกๆครั้ง แล้วก็เวลาที่เราเข้าเปิดเครื่องใหม่นะครับผมปิดและเปิดเครื่องใหม่เนี่ยให้มาสังเกตด้วยว่าตัว Real Time Protection เนี่ยมันเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อไปวิธีการที่สองนะครับ เราเรียกว่าเป็นวิธีการ ปกป้องป้องกันไฟล์บางตัวนะครับผมไม่ให้มันโดนลบตัวเกมทิ้งนั่นเอง หลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวเกมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม สมมติว่าอ่ะผมติดตั้งตัวเกมแลนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมและต้องการที่จะปกป้องนะครับผมตัว โปรแกรมตัวนี้ไม่ให้มันโดนสแกนไวรัสนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็ Windows Security นะครับผม เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปที่ Virus and Threat Protection นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึง กดหัวข้อคำว่า Virus and Threat Protection Settings นะครับผมกดว่า Manage Settings แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่า Exclusions เห็นไหมครับ เกิดคำว่า and or remove exclusion นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย มันจะมีอักษรบวก อักษรบวกตัวนี้คือการบวกไฟล์ หรือว่าตัวโปรแกรมต่างๆ ให้มันป้องกันในการโดนลบ หรือป้องกันในการโดนสแกนจากตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็กด and นะครับผม มันจะ and ได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการ and แบบไฟล์ and แบบโฟลเดอร์นะครับผม เพื่อนๆก็อาจจะเลือกเป็นโฟลเดอร์ก็ได้ง่ายดีนะครับ หรือจะเลือกเป็นไฟล์ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะปึ๊บ ป้องกันตัวไฟล์ตัวนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นตัว Launcher ของตัวเซิร์ฟนี่แล้วกันอะสมมติว่าผมต้องการที่จะป้องกัน MINI A อย่างเงี้ย หรือว่า Launcher เนี่ย แค่นี้เอง เราก็มากดเพิ่มทีละตัว แค่นั้นเองนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจกดทีละตัวก็กดเป็นโฟลเดอร์ก็ได้ เนี่ยเลือกเป็นโฟลเดอร์ไปแล้วก็ select folder แค่นี้เอง มันก็จะป้องกันนะครับผมไม่ให้ตัว เกมของเราอะครับผมตัวโฟลเดอร์เกมเนี่ย โดนลบทิ้ง หรือว่าไม่ให้ตัวโปรแกรมสแกนไวรัสเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนั่นเอง มันจะไม่เข้าไปตรวจสอบอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับผม ตัวนี้ต้องให้เครดิต หลาย ๆ คนที่ผมไปสอบถามมานะครับผม แต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อถึงแล้วกันนะ เพราะพี่ก็บอกว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อถึงหรอกเขาไม่ใช่คนดังนะครับผม แต่เขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะนะครับผม วิธีการง่าย ๆ เลยก็คือ ให้เราคลิกขวาที่หน้าจอนะครับ กดคำว่า Display Setting เอาใหม่เนาะ คลิกขวา Display Settings นะครับผม เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม มันจะขึ้นหน้าจอ Display ขึ้นตัวนี้ขึ้นมา เลื่อนลงมาด้านล่าง กดคำว่า Graphics Settings ตึ๊บ เรียบร้อย มันจะมาที่หัวข้อ Graphics Settings เห็นไหมครับ แล้วก็ทำการ เลือกหัวข้อ Browse ตัวนี้ Browse เรียบร้อยนะครับผมให้เราไปกดที่ตัวโฟลเดอร์ตัวเกมที่เราต้องการเพิ่มเพิ่มเข้าไปนะครับผม สมมติว่าผมจะเริ่มตัวนี้ ตัวแลนตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กด add แต่ผมกด add ไปแล้วเรียบร้อย พอ add มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ทำการคลิก คลิกที่ตัวโฟลเดอร์ที่เรา add เข้ามา แล้วก็ option เลือก High Performance ก็คือ เป็นการเพิ่มศักยภาพในการ เล่นตัวเกมให้สูงที่สุดนะครับผม แล้วก็กด Save แค่นั้นเอง แค่นี้ง่ายๆสั้นๆ ปัญหาในเรื่องของตัวการเจอ MINI A ของคุณก็จะหายไปแทบจะเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บเอาไว้เผื่อเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ประสบปัญหาในเรื่องของตัวการเด้ง MINI A จนรำคาญนะครับผม ผมก็เลยแนะนำเพื่อนๆว่าทุกๆครั้งเลยที่เล่นตัวเกม private server เนาะ ถ้าว่าใครเจอปัญหาในเรื่องของตัวการเด้ง MINI A เนี่ยใช้วิธีการเนี้ยครบทุกขั้นตอนผมว่าหาย ผมว่าหาย แต่ไม่รับประกันนะว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็หายนะครับผมยังไงลองดูแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยพูดคุยกันได้นะครับผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ จี เอ็ม ท่านใดหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ใดอยากจะให้ Aphroditez Gaming เนี่ยไปติดต่องาน stream รีวิวโปรโมทนะครับผมติดต่อมาพูดคุยกันได้เลยที่ตัว เอฟ บี ของทาง Aphroditez Gaming ได้เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งต่อต่อ Aphroditez Gaming แล้วก็ วายแดงของทาง Aphroditez Gaming ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ